เฮาอยากฝากนางเอกเนาะนางเอกคนใหม่ของเฮานี่ก็คือแหนมแหนมอิหยังเกาะ
น้ำเนือง
แหนมหยัง
หน่อมแนมไปหน่อย
มึงบ่ต้องเข้ามาสิเอ้ย
คือจะได้นม
นี่แหละนางเอกก็คอยคอยสิตั้งช่อง YouTube ใหม่อีก สบายดี pherng akoy สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านหน้าแหกเชิงว่า
ตอนใดใส่ตอนใดใส่ยินเสียงยินหยังอะนะ
เฮาสิมาแนะนำนางเอกใหม่เนาะ
ตอนใดใส่ยินเสียงยินหยังก็ใส่ไมค์ว่าว่า
น้องแหนมน้องแหนมนามสกุลได้ลูกอลีได้น้องของอลีเนาะเห็นแล้วบ่ลีมึงปิดกล่องใช้แหนมเลย นี่เนาะน้องแหนมสบายดี
สบายดี
อันนี้ซื้อแหนมซื้อแหนมบ่
โดย
จับไม่เจ้า
เนาะ
มาใหม่ใช้ยืมก่อน มื้อนี้เฮาพามาถ่าย เอ็ม วี เพลงเนาะเพลงอิหยังเกาะคาเรา
เซ็นเราให้เจ้าจ่าย
เส้นเราให้เจ้าจ่ายเนาะเฮาจังได้กระฝากเนาะเป็นโปรเจกต์ของไอ้ตุ้ยกลางหน้าที่เพิ่นเดินทางมาแต่อัตตปือ
โอเคฝากติดตามเนาะฝากเอ่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแหน่เพลงใหม่เฮาดันช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพลงหยังเกาะเว้าย่ำ
เส้นเราให้เจ้าจ่าย
นี่เนาะผู้ที่อันนี้ก็คือเป็นพระเอกเนาะเบิ่งพระเอกที่สิถือทิมนี่นะน้องแนมสิทิมเพิ่นนี่
หนังหนา
หนังหน้าพระเอกกับเออถึกแล้วที่เขาถึกทิม อันนี้แม่นคนที่
ไม่บอดี้
สิญาณเอานางเอกไปจากคำซีอันนี้น้องไมเคิลเนาะที่ร้านไอ้ตุ้ย
หมอนี่บ่เฮ้ย แทงเลยได้นี่
น้องแนมอันนี้
คือเราได้เนาะเทียบไปโหลด
น้องแนมเนาะเปิดต้นนางเอกใหม่เนาะหลังจากที่น้องแนมหยุดถ่ายคลิปไปเป็นเวลา สี่ห้า ปีนี่แหละบ่ฮอดบ่ฮอดบ่
หอนหอนหอนอยู่
สี่ห้า ปีเนาะเพิ่นตั้งแต่เพิ่นดึกเกิบใส่หัวอาลีเนาะเฮาก็เห็นอยู่เนาะเพลงหยังก่อลี
โดย บ่ลบลบบ่ได้แน่นอนตัวนี้เนาะ
เพลงหยังก่อ
ฮะ
เพลงหยัง
บ่เอ่ออ่าเพลงในชีวิตจริงนี่
เพลงในชีวิตจริงนี่แหละนางเอกของช่องเฮาเฮาสิ
ได้
โอ้ยโอ้ย
เบิ่งสีช็อกโกแลตกับนมกับช็อกโกแลตเข้ากันบ่ลี
เออเขา
อาลีเป็นลุงเขาเอง
เข้มข้นเข้มข้น
<laughs> ในนางเอกใหม่เลยนี่แหละ
มึงต้องเสียค่าดองเด้อ
ยุบ พอได้ค่าดอง
เออไอ้โกยเออไอ้เพิง
ได้ ค่าดองบ่แพงเอาบ่แพงเอาแบบเป็นกันเองเนาะ
เออ
นี่แหละนางเอกเฮาขาวดี เฮาดำกะยามัน
<laughs>
บ่ไอ้เผิงงัวหน่อยตัวหนึ่งพอแล้วครับดอก
เออหันบ่หันบ่หันบ่
เออมาหน่อยตัวนึงครับ
ไว้อยู่ดอกสำนี่
กับพี่โก้สองท่าน
เออเออ
ทุกคุ้มเลย
ตกคุมเลย
มีเบิร์ดเบื้องหน้าเบื้องหลังอีดี
เบื้อง
<laughs> คือมาเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังอีดี
ทางหน้าเบื้องหน้าเบื้องหลังทางนี้เบื้องหน้าเนาะนี่แหละนางเอกเฮานี่แหละฝากเนื้อฝากตัวเนาะชื่อแหนมนามสกุลอะไรก็
โดย
ผู้นี่บ่อยู่ในใบสิพันน่ะ
นามสกุลอ่าโสปิซา
อันนี้ผู้นี่บ่
ตกพิซซ่า
โศกปีซ่า
โดย
นี่แหละ
นี่แหละคือ
นางเอกคนใหม่
เอาแพง
ผมพูดกับใครวะ
อยู่ใส่หาดอะนะคะไปเพิ่ง ที่สุด
อะไรก็
แม่นบอกแม่นบอกหานี่บอก
นี่แหละอาหารเรานี่แหละอากอยอันนี้คือ เอฟ ซี เฮาทางทางจั่วเนาะวัดบ้านนาแหกเพิ่นว่าเนาะทางจั่วทางจั่วทางเด็กหน่อยว่านี่เขายกว่าสินี่นี่นี่เพื่อหยังเนี่ย
เออ <laughs>
เออทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กหน่อยฮะเกิน
เขามายื่นหนึ่ง
บอกเพิ่งยืนหนึ่งเออว่า
ยื่นหนึ่งเขาว่า
ยืนหนึ่งคือสิบอกหักอาก้อยปะนี่
เพิ่งยืนหนึ่ง
<laughs> อาก้อยคนนี้แหละ
<laughs>
ตอนนี้มาถึงจุดหาเราที่เฮาสิจัดแบบว่าถ่ายในเฮือนเราเลย <laughs> จับจูดกันแบบ
ครับจูด
ครับจะไปซื้อเราเลยบ้าง
จวดๆนี่แหละเอาสิมาเริ่มถ่ายคลิปอยู่นี่
สบายดีแม่ค่ะเฮานั่นนี่อยากหาเด้อเด้อ
เอา
ขอ
บ่ได้ยินเสียงเนี่ย
จะขอหันแม่ค่ะได้แบบว่าถ่ายในฉากอันถ่ายเฮาสิมาถ่าย เอ็ม วี เพลงนะเนาะได้บ่แม่โดยขอบใจได้อแม่เด้อ
โอ้ย
โอ้ยคำสีนี่คือเด้อ
กล่าวลงพื้นทุกเข้าทุกเข้า
อย่าคือแบบมาโคเข่าน้ำเรานี่แหละกินนมใหม่ต้องกินเนี่ยนี่แหละ
บ่ เนาะมีแต่ว่าเขาขออนุญาตเพิ่นแล้วก็เขาก็ให้เป็นแม่ค้าเออให้เราเป็นแม่ค้าได้บ่
เออแม่นก็ให้แม่เราเป็นคนนั้นขายเลยเด้เนาะ
แม่นเราได้เป็น
ว่าเฮาสิมาถ่าย เอ็ม วี เพลงนะแม่แล้วก็เฮาสิอาหารแม่เป็นบ่อนเลย
<laughs> ขายตัวเด็ดแม่วะ
อีพ่อเป็นไปอีก
แน่นอแม่อดีตนางเอกเก่าได้มึงยังบ่จักเออ
นี่ได้
โอ้แจ็คบอลลำดับท้องรอดนั่น
ว้าย บ่
เล่าเลยเออโบกัน
โอ้
ไปเริ่มเริ่มนะได้นี่เขาสิเริ่มนะจะได้เขาสิถ่ายให้เบิ่งใหม่
หนึ่งสองสาม
แนมเราเบิดแล้วนะ
ตอนนี้เนี่ยยังหัวอกหักพอพอพอสิแสดงที่ออกมามัน
อะไรไปได้เนี่ย
โอ้ฮักแล้วแต่ว่าเราเบิดอยากมาซื้อเรา
ไปได้เนี่ย
เราเมามาเดี๋ยวนะแต่มันเมาแล้วใช้กับทางงานรองงานแต่งเหรอทาง
โอเค
มีบ่งานแต่งแต่นี่คือออกมางานแต่งเลย
โอ้ยมันไปจัดปะนะ
มึงอยากมามึงสิยกเลยก็เราเบิดแล้วมึงก็แนมหาห่านสิไปซื้อเรานะเรามาตอนนั้นตอนนี้เขากำลังสิเตรียมเนาะกำลังเตรียม
ไฟแห้งอีนี้
อยากจำขอกล่อง
เตรียมเตรียมถ่ายเพลงนี่แหละฝากทุกคนติดตามหน่อยเด้อเขาจะเปิดต้นเอกใหม่เลย
สองสามมา action
เอาบ่เนี่ย
มาเอาเลยเอาเลยเซ่เซ่เซ่เบิ่งเราเบิ่งเราก่อนเราเบิด
ก้อนแน่ก้อนแน่แก้วหันก้อนน้อยนึง
เราเบิด เออเออ
แนมหาหาหาแนมหาหา
ไป
แนมหาหาแนมเบิ้งผู้
ไอ้ตุ้ยบ่บ่ฮักบ่ฮักกล่องไปไปน้ำก็ได้นะให้ย่างไก่กล่องซื่อ
เบรกดูไอ้ตุน มาเอามุมนี่นี่มันสิยางกายกล่องมันแนมเห็นนี่มันยืนซึ่งนี่นะยืนซึ่งเลยเห็นหาเราก็ไปถ่ายผู้เลยนี่แนมเห็นปุ๊บตัดไปพูด
ถ่ายมองนี่ก็ได้เห็นฮะเรานะ
โปรดิวเซอร์เองมานี่
โปรดิวเซอร์นี่นะนี่พี่โปรดิวเซอร์ของแท้นี่ทั้งแต่งเพลงทั้งเป็นโปรดิวเซอร์มันนี่
บอทายมุมเอา
อันเพราะนั่นเด้อละเด้อ
นี่เนาะบ่อยากคือคนเมาเราอยากคือคนเมากาวสี่สี่ยุดสี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ
สี่เบิ้งมือหาสัน
ไปแล้วไปแล้ว
สันไว้ไว้มันสิสา
เออไปไว้นั่น
เบิ้งไงตุ้ย
เกลียดเอิกกูพอปานนั้นเด้อนี่รูปแห้งลีเอิกกัน
แนมเตรียมบอกแนม
อ่ะเนาะตอนนี้
เอาเด้อ
งั้นโฟกัสก็ตีก่อน
สั่งก่อนเด้อเดี๋ยว
กำลัง
นี่ปั๊บสั่ง
<laughs> โอ้โปรโปรเล็กซันเพิง
จะโฟกัสผู้หญิงที่จะจะโฟกัสอันนี้เออโฟกัสทางนี้
เพิง โอ้โปร
เอามา
เออ
เล็กซัน
ลงมาเลย
กด ยางมาเลยแนม
ปลานางเอก
ยางมาหามัน
อย่ามาแบบไม่หายนะจะได้เออ
เลซี่ซี่มันบอกให้ออกจากรถ
คอยจะ
เบรก
โยโย่น้ำเลยดิ
เบรกมาอยู่เบื้องนี่มานี่มาเอาเบื้องนี่มานี่จอเอาบักซีหลบนี่อยู่ไหม
เออ
กล่องไว้บางนึงนี่ได้อยู่
โอ้มึงบานนะยิ้มยิ้มยิ้มบานนะ
มึงไม่ได้เปิดอันนี้เปิดแล้วเนาะ
กูเปิด
ออกไป
ออกไป
ออกไปเลยนี่มาตัดเอาอยู่นี่มาตัดเอาอยู่นี่ชี้ยืนอยู่หันชี้
โอ้โปโอ้โปรเล็กซัน
ไปไปไป
โอ้โปรเล็กซันเพิง
บอบอบอเอาเจาะไก่นี่มึงหลบเลยเนี่ย แนม
บ่อยู่ไหมรถ
มานี่แม่
อยู่แห้งหรือบ่
โอ้โปรเล็กซันเพิง
โอ้มัน คือ
บ่บ่อยู่แฮงมันก็ได้สิได้เสีย
ให้มันเห็นเหมือนโตแล้วเนี่ยให้มันเห็น
คือบ่ไก่วะ
ให้มันเห็นไกลๆนะ
บ่เรานี่เด้
เอามาอีก
ตอนนี้ขึ้น
เออ
ตอนเราไปก่อน
บ่ขึ้นก็ยา
โอ้สุดยอด เพิงเฮ็ดเวียกเป็นการเป็นงานเด้อเพิง
ป้าก็ยังใส่อยู่
ขึ้น
ถอยนะ
อ่ะเนาะเบิ่งเนาะเบิ่งเพิงเวลาเพิ่นเฮ็ดคลิปเนาะเวลาเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นต้องเป็นเฮ็ดเป็นแบบเป็นการเป็นงานเด้อเพิ่นนี่
ถอยโลด
น่ะเห็นบ่
เออจุดจุด
บ่ได้แล้วแต่
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เบิ่งให้ตัว
อ๋อเพิ่นกำกับเองเนาะเพิงเนาะ
อยู่แล้วพอสิแกล้งเลยนะ
ว่าเพิ่นทุ่มเทขนาดแล้วก็เพลงนี้
ไปเยอะ
เย็นดูเนี่ยขอบัดเดียวเออ
ไอ้เพิงเขาอยากเลยเทคเรียวเลยบางทีเบิ่งประเทศเวียกเป็นการเป็นงานเด้ไอ้เพิงเนาะ
ที่จริงอันนั้นที่จริงอันนั้นแต่ว่าได้แล้วได้
แนม แนมถอยหลังอีก ถอยเลยยางเข้ามาเลยกด สีแนมน้อง
นับรถแอคชั่นเลย
หนึ่งสองเข้าไป เข้าไปอีกยางเข้าก่อนจากสี่สี่มาดิ
สิสิ
โอ้ยสี่
เอาไป เข้าใกล้ๆสี่ก่อน
เนี่ย
เข้ามาคือเข้ามาคือเข้ามาเลยจ้ะ
ทำไมไอ้ตัว
ออกไปที่นั่นเออแล้วก็ยู่เลย
เอาเป็นไม้
เจ้ายางเจ้ายาง
เออเออ
จึงอยู่นามันแล้วก็สี่มันไปแล้วก็อยู่มัน
โอ้สุดยอด โอ้โปรดิวเซอร์
จะสาลงเด้อเจ้าเตรียมเจ้าบักซี
สาสาคอยยับตันผ่าตันผ่า
เดี๋ยวก่อน
ไอ้กูเมาบ่เนี่ย
เห็นบักซีเต็มๆเนี่ย
ขั้นมันหูอยู่มันก็บ่เบื่อนะ
โอ้คักเลย
ไป
ยาวมาสี่ เออโย
ยู่ เอาลงน้ำมัน
เออลงเอ้ย
ต่อยเออชายเอาบักซีมาสิเละอย่าไป
ไป
นับในลิ
ไป
ไปกงเผางามลี
โอบโอบพระเอกแน่
โอ้
โอบพระเอกเข้าแน่เอ้ย
แต่แล้ว
มันกินเปรียบน้องกูเว้ย
เออ
เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
อย่ามัน
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เอาแบบสองสามวิก็ได้นะตัดใส่กันนะ
สบายดี
วันนี้ไอ้สิตอบอะไรคือมา
งัวดูลองเบิ่งสอมสอมสี่เบิ่ง
โอ้เป็นพระเอกหล่อเลยเพื่อน
สี่ นางแนมกันแนมงัวเนี่ยสี่แล้วก็วานกัน
เจอแน่มึงงัวน้ำ
สี่นำกันเออแล้วก็วานเด้อเอาไหม นับแน่ตุ้ย
อ่าหนึ่งสองสามไป
โอ้ มันหล่อเลยเพื่อน
โอบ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 สี่
มา โอ้ยอิหยังมันหัวตำกันเนาะเด้อ
ได้แต่หัวตำกันนั่นแหละมึงอะ
เกินเพื่อน
มันก็เคยเลยเนาะอันนี้
อย่าคืนนุ้ย
แต่ว่าคืออยู่บ่ได้เอาเบิ่งเบิ่งค่ะ
คืออย่าดอก
คือ
อันนี้คือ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 แล้วคือแล้ว
โอ้คือเลยคือเลย คืออะไรมึงคืออะไรเสี่ยว
คือวะ
เออคือ
ชีมึงอย่าเห็นลวงเกินกับพ่อ
ฟังพ่อเดี๋ยวนี้เด้อ
ได้ได้ได้ตัวนี้ฮะ
เพลงนี่เพลงแรปนี่เพลงแนวบีทนี่เดี๋ยวนี้นะ
เอออย่ามันอย่ามัน
ซากอันนี้บ่คือลูกเพลงลูกตาม
มันนี่ก็ตีจำ เพื่อนใหม่หันมิจะมาเมื่อกี้รถดอน
เออ
เพิ่งเพิ่ง
แต่ก่อนคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ
เพิ่งไปยังกับกับบักซีเมื่อกี้นี่
บักซีมันลวงเกินแล้วมึงอย่าลวงเกินไร
ฮะ
มึงอย่าลวงเกิน
มันคือการแสดง
แม่น
เบอร์เท่านี้เนาะ
นางเอกนางเอกของสองเอาก้อยใหม่เล่นนี่ได้
เย้
อ้าวใจกินกระทะใช่ไหม
น้องแหนม
มันนางเอกตัวจริงเลยวะ
เย้
ตัวจริงเลย
เอาเป็นตัวจริงเลยซะ
ตัวจริงเนี่ยเป็นนางเอกของ
เจ้าท้ามึงดู
ของเจ้าสี
เอาตี
ในช่องเป็นนางเอกของอากอย
เอาเป็นตัวจริงเลย
เออ
มึงตีกับกูก่อน
เออ
ทำไมเป็นเราได้
ขอขออันนั้นนะ
เอาไปได้ปะนี่
เอาหูเพิ่นไว้เด้เวลาเฮาสิตัดใส่ อยู่ใกล้ๆกันเด้อ
เฮาเฮายังให้ให้
พูดพูดไปนั่งอยู่พูดเดี๋ยวก่อน
เฮาอยากขอให้ทุกคนฝากว่าเลยนะมันบ่เข้าดอก เฮาอยากฝากนางเอกเนาะนางเอกคนใหม่ของเฮานี่ก็คือแหนมแหนมยังเกาะ
น้ำเนือง
แหนมยัง
แหนมเนือง
หน่อมแนมไปหน่อย
มึงบ่ต้องเข้ามาสิเอ้ย
คือจะได้นมแนมไปหน่อย
อย่ามึงสิเข้ามายังบักเก็บปะเนี่ยอยาก
เร็วอยากให้กูเข้านะนางเอกช่องมึงกันบ่นี่
เออ
เขาสิว่า
มึงสิเข้ามายังอ่ะ
แต่นางเอกในใจกูตัวจริง
บ้า
มึงหากับพ่อเล่าเมื่อกี้นี่ มึงเข้าใจบ่
ก่อนมึงสิ ข้ามสุกไปก่อน
บุญใด
เนาะ
น้องอลีเด้อนี่เด้อแม่นบ่เลยน้องเจ้าแล้ววะ
ซึ้งไงซึ้งไงได้นี่นะ
นี่แหละนางเอกก็คอยคอยสิตั้งช่อง YouTube ใหม่อีก
ไม่ได้ขอซาบเลย
งามบ่ งามบ่ เธอคอยสิเป็น
โอ้
โกโก้กับนมอยู่
เอาไหมไม่เทงไม่เทงไม่
อยู่นำกันมันเข้ากันได้
นี่นั่นเขากำ
อันนี้ได้สะ
อันนี้นะเขาเจ้า
กะยามันเข้ากำแล้วกินแสบดอก
ว้า
นี่แหละนางเอกคนใหม่เฮาสิฝากทุกคนจะได้เอาสิถ่ายหนังเว้ากันดีๆอืม
โดย เนาะ จะน่าสิมีสองเนาะ
ส่องยัง
คืนบอก
อย่า
แล้วอะไรที่ใจสอง
อย่าเอาส่องอื่นได้ บ่แม่นนี่แหละ
ตอนนี้เบิ้งอันซองเพิงเพิงอาก้อยไปก่อนเนาะตอนนี้เนาะ
โดย คอยสิ พากันกินข้าวกินหยังกะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนางเอกคนใหม่
อย่า
อืมนี่แหละน้องแหนมแหนมเนือง
บายบายบอปิดแล้วบอนี่
ยัง
ยังบ่
จะหน่อยสิปิด มื้อนี้ก็มาถ่าย เอ็ม วี นี่แหละใกล้สิแล้วเลยนะใกล้สิแล้ว วักเดียว
แต่พระเอกดิสะ
ฮะ
พระเอกเพลงนี่
โอ้กูบ่อยากให้เบิ่งนะ ให้เบิ่งพระเอกดีกว่า อืม
โอ้ย
พระเอกอย่าคือ
ปลาดุกส่วนเครื่อง ต้องพ่อเขาทิมดอก
อ่าเทีย
พระเอกนี่นั่น มีบ่ เห็นได้นี่โนกนี่ได้เขาจะเอาเป็นพระเอกนี่มีโนกพระเอกเป็นพระเอกซองอากอยต้องมีโนกเด้อ
ราคาแพงเลยเนาะ
คน เนาะ
อย่าคือมึงเป็นยังก็หับบทเป็นพระเอกย้อนยังนางเอกจึงทิม
ขี้เหลา
กินเหล้ากินเหล้า
กูว่าบ่คือมึงคือคนดูดมาอะไรกูว่า
นมเค
เบิ่งก้มตามึง
โอ้ความจริงเลยนะ
ก้มตาวะ
ขอสองเม็ด ได้บ่
เอาเอามาจากหมัดหนึ่งอืม
นี่แหละต่อมาสากินเหล้าเด้อบัดนี้เด้อเขาสิถ่ายสากินเหล้าแหนมเนืองสิมาบอกอ่าบอกเลิกเลยเนาะ
หน่อมแนม
น้ำน้ำ
หน่อมแนมหน่อมแนม
น้องหน่อมแนม
เมื่อยเนาะแม่ตั้งชื่อแบบนี้ให้นี่
นางเอกคนใหม่
พี่ตีนกูนี่ป้อตัวนี่ตีนหมาตีน
นี่แหละว่าดูดีเอาเบิ้งเอาโปรโมทน้องเจ้าของเบิ้ง
อ้าว
อะไรไม่น้องจะโดนแล้วฮะก็บอกเฮาเนาะ
สัดส่วนเท่าใดอีหยังเท่าใด
บ่เฮาเฮาบ่อยากบอกเพิ่นแต่ตะกี้เนาะเพราะว่าเฮามีน้องสาวเพราะว่าผมมันก็ควงหมู่มันน่ะ
ว่าไปนี่แหละเป็นพระเอกตัวจริง
เออก็เลยว่าเห็นเห็นความดีของอาก้อยเนาะก็เลยว่าเออแนะนำว่า
โอ้ยลุงอะไรเนี่ย
เออ เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังน้องเคยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บุรี
เออน้องน้อง
แนมข่าวไปได้แนวใด
บ่เป็นแบบฮักแพงกัน
ฝากเนี่ยฝากโต้หน่อยเด้อ
อืม
อย่า
อืมแม่น
แนมแนมข่าวแนมข่าวเจ้าซีไปได้แนวใด
ฮะ
ต้องเคยน่ะเจ้าซีนี่บ่เอาบ่
บ่
มาคำซีขี่เราเขาเอา
เออ
ซี
บ่กับสีนี่
พ่อใหญ่คำซียังก่อน
คำซีบ่ยอมเศร้าเหล่าจักเทื่อน่ะ
บ่ทำอิฐอันว่าว่าสิแนะนำให้คำสีมาบัดนี้คำสีก็พันหนึ่งไปเฮาก็บ่บ่อันนี้ <laughs> คำสี
<laughs>
บ่เปิดข้างนอกก็พันหนึ่งบ่เปิดข้างนอก
เออ
มึงเรียกว่ากูยัง
เนี่ยอายกันสุดน่ะ
รวยรวยกูจะรวยกูจะขายมึง
ใช่กูจะ
รวยไปแล้วสุดนั่น
รวย
คือสิรวยเนาะก่อย
กูไม่ได้ขายเลย
ก็ว่าวันนี้เห็นเห็นมาเพิ่งกันเออเป็นคนดีแน่ก็เลยว่าเออ
บ่ขายในนี่เอ้า <laughs> คนละเรื่อง
เห็นเห็นมาโสดมาลนแหละเนาะเห็นมาโสดมาลนแหละเนาะ
เออถือมามีหมกเลยนะ
เออเออเห็นมาโสดมาลนแหละก็เลยว่า เออ หา
พอเว้าดีเลย
หาหา หาคนดีๆให้เพิ่นแน่เออแต่แต่ก่อนมีแต่คนตัวซวยเขามาหามันเด้แต่ก่อน
โอ้อะไร โอ้ลุงดี
ใจใจใจหมอกระทาลุงเด้อดูนะ
ได้เสมอคะแนนลุงลีบอกอีหยังมา นางเอกของเฮานางเอก
ไปไปถ่ายหนังต่อเฮา
นี่แหละนางเอกของเฮา
เอ๊ะถ่าย เอ็มวี เพลงเราพิษ
พอแล้ว
แล้วก็ช่องน้ำแหนม <laughs> น้ำแหนม Channel เออคักเว้ย
น้ำแนมยังบ่ได้เปิด จะหน่อยจีนะ
นมแนม Channel หั้นแหล้วใส่
ตอนนี้ ตอนนี้เฮากำลังถ่าย เอ็ม วี แล้ว
โดย
ฝากโต๊ะเบิ้ง
อ่า ฝากผลงานเพลงอันเซ็นเหล้าให้เจ้าจ่ายแหน่เนาะมื้อนี้น้องก็ได้รับบทเป็นนางเอกเนาะ <laughs> แล้วก็ฝากช่องสิมีไวๆนี้เนาะอันผ่าน
น้ำแหนม Channel
นอมแนม Channel
แฟนคอยเองคอยสิตั้งให้เลย
<laughs> แล้วอ้ายซื้อเลยแล้วอ้ายซื้อสองเลย
คอยสิดันเจ้าเองเด้อ
บุย โดยโดยก็สิมีหลายคอนเทนต์เนาะเราก็บ่ทันรู้ว่าสิเฮ็ดหยังแต่ว่าก็สิเฮ็ดแน่นอนเนาะฝากฝากอันสำหรับมื้อนี้ก็ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะกระดิ่งกระดิ่งเนาะ
แฟนคอยเองแฟนคอยเองโดย ตอนนี้เขากำลังสิเมื่อตอนนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าถ่ายแล้วอะไร
น้ำหัวเสือบ่สปอนเซอร์เอาลงเอาลง
สปอนเซอร์โอ๊ยบ่แม่นบ่แม่นสปอนเซอร์บ่เข้าบ่
เอาเลยลูก สปอนเซอร์พวกเขา
โดย
อาจจะพานมแนมเมื่อเนาะนมแนม
โอเค
ข้ามข้ามมัน
ข้ามควงข้ามฝั่งคองไปอีก
ฝั่งคลองไปอีก
อยู่บ้านนอกหั้นนะเพราะว่าอยู่บ้านนอกแหน่ก็อืมก็เมือไกลแหน่
อันตรายไป บ้านนอกบ้านนอกนี่งามคู่คนได้กว่าคนในเมืองอีกไปขึ้นรถ
บุย โดยโดยอะ
เมื่อถึงน้องสิเป็นคนบ้านนอก
มีแต่ว่า
แต่น้องบ่เคยนอกใจผู้ใด
บุยมาเป็นคำคมอีกเลย
บ่บ่คุ้มเว้ยบ่เอาบ่เอา
น้องแนมโสดน้องแนม
อ่ะเด้อเดี๋ยวเฮาสิกลับก่อนเนาะวันนี้มีแต่สิขอปิดคลิปมื้อนี้เป็นจั่งใดนำหัวเสือนี่คือบ่ดึงได้เลยบ๊ายบายโดยบ๊ายบาย
บายบาย ส่งส่งคำสี
ลืมสลิป
คำสีลืมสลิปมันอยู่ใส่เดี๋ยวนี้มันเมื่อบ่
จะไปใช้ล่ะลืมสลิป
<laughs> ตอนนี้ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยกำลังมานะ